วันนี้มาบอกเรื่อง สมุนไพรไทยอีกแล้วนะคะทุกท่านทุกคนคือ สิ่งนี้ค่ะต้นม่านเทวดานะคะต้นม่านพระอินทร์นะคะ คือม่านพระอินทร์นะคะบางคนก็เรียกว่าม่านเทวดาค่ะ นะคะ เป็น ต้นไม้ที่มีสิ่งดีๆ มีเป็นสมุนไพรไทยนะคะ พี่นุชข้าวมันไก่นะคะได้เอามาต้ม แก้โรคมีดอกอย่างนี้นะคะดอกลักษณะตอนนี้บานแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็น บานนะคะและใบก็จะน้อยนะคะแต่ว่าถอนทั้งรากทั้งโคนทั้งดินนี่ค่ะถอนอย่างนี้นะคะ ถอนอย่างนี้ให้ติดราก แล้วเอามาต้มกินแทนน้ำร้อน แก้ โรคหลายชนิดนะคะเป็นโรคที่ว่าปัจจุบันนี้ทุกคนก็จะเป็นนะคะอย่างเช่นไขมันความดันเบาหวานนะคะ ทุกคนก็เอามาต้มทั้งรากนะคะใบแต่ช่วงนี้จะมีดอกค่ะมีดอกก็ที่นี่นะคะจะเก็บสมุนไพร ไทยไว้นะคะไม่ตัดออกไม่ตัดออกไม่ถางออกไม่ถอนออกนะคะนี่ค่ะลักษณะอย่างนี้นะคะต้องทั้งรากทั้งโคนถอนมาแล้วเอามาล้างนะคะเอามาล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่หม้อต้มน้ำใส่น้ำให้ท่วมนะคะประมาณ1กำมือนะคะ ทุกคนประมาณ1กำ ดูให้ชัดๆใบจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่า ถ้าออกดอกใหม่ๆดอกจะเป็นสีม่วงค่ะลักษณะอย่างนี้นะคะดอกเป็นสีม่วงนะคะเป็นสีม่วงแต่พอร่วงโรย หรือว่าดอกแก่ๆจะเป็นสีขาวนะคะอย่างนี้ค่ะนี่คือต้นม่านพระอินทร์นะคะทุกคนม่านพระอินทร์เป็นต้นไม้เป็นวัชพืชที่ จะขึ้นนะคะที่จะขึ้นโดยทั่วไป นะคะ ส่วนใหญ่ภาคใต้นะคะคือพี่นุชข้าวมันไก่นะคะอยู่ภาคใต้นะคะอยู่ภาคใต้อยู่จังหวัดชุมพรค่ะต้นไม้ชนิดนี้จะขึ้นแน่นนะคะแน่นแน่นเรียกว่าม่านพระอินทร์นะคะ เป็น วัชพืช เป็นพืชสมุนไพรไทยที่ดีมากค่ะเพราะว่าได้มานำมาดื่มต้มแล้วดื่มเองนะคะ1กำมือก็ ใส่น้ำท่วมแล้วต้มกินจนหมดค่ะถ้าหมดแล้วก็ ต้มใหม่ได้ค่ะแต่ต้องเว้นระยะห่างสักนิดนะคะเพราะว่าสมุนไพรนี่มีทั้ง ได้ในด้านลบถ้ากินมากเกินไปก็จะไม่เหมาะกับ ร่างกายนะคะทุกท่านทุกคน